สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีใช้งาน MongoDB เบื้องต้นกับ ThaiDBA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จักตัวดำเนินการ Concat กันนะครับ ว่ามันคืออะไรและมีวิธีการใช้งานยังไงใน MongoDB นะครับสำหรับตัว Concat เนี่ยก็คือตัวดำเนินการที่ใช้สำหรับการรวมค่า string หรือว่าการรวมค่าของ field ให้มาแสดงในรูปแบบของ field เดียวกันนะครับอย่างเช่นผมมี string อยู่ 2 ตัวอย่างนี้นะครับ2 string string ตัวแรกคือ my name is string ตัวที่ 2 คือ MongoDB ปุ๊บ ถ้าเราจะเอา string 2 ตัวมาต่อกันเนี่ย เราจะใช้ตัวดำเนินการ concat อย่างนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะทำการต่อ string อย่างนี้เลยนะครับ my name is MongoDB หน้าตาที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับก่อนอื่นเราไปดูตัวอย่างข้อมูลกันก่อนนะครับ ที่เราจะมาใช้ตัวคำสั่งกัน ตัวแรกก็จะเป็นตัว collection inventory inventory ก็จะมีตัว underscore id เป็น default เลยนะครับ ก็จะมีตัว item แล้วก็ quarter แล้วก็ตัว description นะครับตัวอย่างข้อมูลตัวต่อมาก็คือตัว collection user ที่เราใช้กันเป็นประจำเลยก็จะมี user ID first name last name age gender phone number แล้วก็ email address นะครับทีนี้เราไปเข้าตัวเนื้อหาวิธีการใช้คำสั่งใน MongoDB กันหน่อยนะครับสำหรับตัวอย่างแรกในการใช้ Concat นะครับตัวนี้เราก็จะใช้ที่ตัว collection inventory db.inventory.aggregate ก็คือใช้ร่วมกับ aggregate ตามเคยเลยครับปุ๊บด้านในผมก็จะใช้เป็นร่วมกับตัว project project ก็คือการเลือก field มาแสดงผลในการใช้คำสั่งนะครับ ผมก็ได้อธิบายไปในวิดีโอผ่านๆมาให้ลองไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับตัว project ปุ๊บเรากำหนด project มาแล้วปุ๊บแล้วมาขึ้น field ใหม่ที่ชื่อว่า item description นะครับปุ๊บแล้วก็จะมีตัววงเล็บปีกามาตัวหนึ่ง ด้านในนี่ครับให้สังเกตตัวสำคัญก็คือตัวดำเนินการ concat นะ dollar sign concat ปุ๊บวิธีใช้ก็คือจะมีนี่ครับตัว array ขึ้นมาตัวหนึ่งด้านในก็จะเป็นการกำหนดว่าเราจะเอา string ตัวไหนมาต่อกันนะครับ อย่างตัวแรกผมจะอ้างไปที่ field item ก็คือ dollar sign ตามด้วย item ก็คือจะอ้างไปที่ field item จากนั้นปุ๊บผมมาต่อด้วยตัว dash หรือว่าตัวขีด จากนั้นตัวสุดท้ายผมจะใช้เป็นที่ field description นะครับ ก็คืออ้างไปที่ field description สำหรับผลลัพธ์ที่ได้ของคำสั่งนี้ก็คือปุ๊บตัวแรกเราก็แสดงเป็นตัว underscore id เนี่ยครับ สังเกตเราขึ้น field ใหม่ชื่อว่า item description ตัวแรกก็จะเป็นชื่อ item ใช่ไหมครับ ผมอ้างไปที่ field item ปุ๊บก็จะได้ a b c 1ตามด้วยขีดใช่ไหมครับ ต่อด้วยขีด แล้วก็ผมอ้างไปที่ตัว description ก็คือ product 1 อย่างนี้นะครับ ก็จะอ้างไปทุกที่ทุกๆ document ใน MongoDB นะครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจไปดูตัวอย่างที่ 2 กันก่อนนะครับสำหรับตัวอย่างที่ 2 ผมจะใช้ร่วมกับตัว collection user ตามด้วย aggregate แบบเดิมเลยนะครับปุ๊บตัวนี้ผมจะใช้ร่วมกับโปรเจกต์เช่นเคยเลยครับ แต่ว่าจะไม่แสดงตัว underscore id ก็คือกำหนดให้เป็น 0 ก็คือไม่แสดงปุ๊บมากำหนด user id เป็น 1 ก็คือให้แสดงตัว user id จากนั้นผมขึ้น field ใหม่ชื่อว่า name ปุ๊บตามด้วยวงเล็บปีกกานี้นะครับ ด้านในก็จะกำหนดเป็นตัวดำเนินการ Concat แล้วก็จะมีตัว array ขึ้นมาว่า เราจะเอา string ตัวไหนมาต่อกันสำหรับ string ตัวที่ 1 ผมจะกำหนดให้ตายตัวเลยนะครับว่าก็คือ my name is ก็คือไม่ได้อ้างไปที่ field อะไรเลย พิมพ์ไปเลยนะครับว่า my name is string ตัวที่ 1 แต่ตัวที่ 2 เนี่ยผมจะกำหนดไปที่ field first name ให้ first name แต่ละ document เนี่ยมาโชว์ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะได้เห็นไหมครับ user ID มาโชว์เป็น 1 ตัว underscore id ไม่มาโชว์แล้ว สังเกตเราขึ้น field ใหม่ชื่อว่า name เห็นไหมครับ ชื่อว่า name ปุ๊บ my name is ตายตัวทุก document จากนั้นตัวชื่อเนี่ยก็จะรันตามตัว document เลยนะครับfirst name นี่ครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ในขั้นตอนถัดไปเราไปลองใช้คำสั่งใน Mongo Shell กันดูบ้างนะครับ ว่าหน้าตาที่ออกมาเนี่ยจะได้ตามตัวอย่างเลยหรือเปล่าก่อนอื่นผมขอตัวไปที่ Mongo Shell ปุ๊บผมก็ได้เตรียมคำสั่งตัวอย่างที่ 1 มาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวอย่างที่ 1จำได้ไหมครับ เราอ้างไปที่ collection inventory นะครับตามด้วย project เราจะแสดงแค่ตัว item description ตามด้วย concat item field item แล้วก็ขีดตามด้วย field description ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือปุ๊บเราจะได้ตัว underscore id ออกมาด้วยจะเป็น default ของ MongoDB นะครับ สังเกตว่าเราขึ้น field ใหม่ว่า item description นะเห็นไหมครับ ตามที่เราต้องการเรียบร้อยปุ๊บมาดูตัวนี้ครับ field item item ที่เรามีก็คือ a b c 1 a b c 2ตามนี้เรียบร้อย จากนั้นเห็นไหมครับ dash ปุ๊บจะไม่มีตัวคอมมามาคั่นเห็นไหมครับ มันจะเป็นการต่อ string ไปเรื่อยๆแล้วต่อ dash เข้าไปตามด้วย product เห็นไหมครับ description ก็คือ product 1 product 2 ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวอย่างที่ 1 ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันบ้าง ตัวอย่างที่ 2 ก็ตามที่อธิบายไปเลยครับ ก็คือไม่ show underscore id show user id ให้เป็น 1 ขึ้น field ใหม่ชื่อว่า name ตามด้วย concat อันนี้ผมจะตายตัวเลยคือ my name is แล้วชี้ไปที่ field first name ให้ first name ในแต่ละ document เนี่ยมาโชว์ทั้งหมดนะครับ ปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเนี่ยครับ จะได้ user id 12345 name field ใหม่ชื่อว่า name จากนั้นนี่ครับให้มาแสดง my name is ปุ๊บแล้วก็ตามด้วยชื่อของแต่ละคนเลยก็ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยตามที่เราต้องการนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เราก็ได้เรียนรู้ตัวดำเนินการ Concat นะครับ ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าใจว่าตัว Concat เนี่ยมันทำงานยังไง มันใช้งานยังไงใน MongoDB นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังศึกษาตัว MongoDB อยู่นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ